อัปเดตสต็อกรถ Corolla Cross มีทั้งหมด 4 คันนะ หลุดจองนะครับ คันแรกคือ Corolla Cross 1.8 Premium GR Sport นะครับ เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมด้วย บอกเลยกระจังหน้าแบบ Piano Black นะ คันนี้คือรุ่น Top of the Line นะ ออกใหม่1,250,000 แต่ว่า
หา
ราคาเหลือ 869,000 ปี 22 จดปี 23 นะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวให้ดูข้างในเขามีเอกลักษณ์ GR Sport ของเขานะ ให้ดูรอบๆคันก่อนดีกว่า บอกเลยว่ามีไฟตัดหมอก Daytime Running Light LED Projector เรียบร้อยแล้วนะ ล้อก็เป็นล้อ Mac Two Tone มิชลินด้วย ใครอยากได้รีบจัดเลยนะ บอกเลยว่ามีแค่คันเดียว หลุดจองนะ คันนี้สวยสุดๆไปเลย ออปชันนี่จัดเต็มเลย ผมขอบอกซันลงซันรูฟมีหมดเลยนะเข้าไปดูข้างในเลย
จริงเหรอ
ข้างในเป็นสี Piano Black เหมือนกันนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวให้ดูข้างในเลย โอเค ตบกล้องขึ้นก็ได้ โอเค นี่นะครับ ใช่มีซันรูฟด้วยไปต่างจังหวัดได้เต็มที่
ต่างจังหวัดเลย
มีจอเนี่ย จอ touchscreen Android Auto Apple CarPlay สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะ พวงมาลัยใหม่ ๆ เลย เจ้าของเก่าดูแลมากเป็นรถมือเดียวด้วย เริ่มผ่อนที่ 14,000 บาท ฟรีดาวน์ใครเครดิตดี รายได้เกิน 28,000 รีบทักมาเลย JAME 432 หรือว่าโทร 062 415 55
หัวบอกเขียนคำว่า GR ด้วยอ่ะ
ใช่เบาะเป็นพิเศษเลยนะครับเขาเป็นของ GR นะครับ แต่งมาจากแข่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็อยากจะให้ดูนะครับ นี่ที่จับของเขาถ้าเป็นตัว GR มันจะเป็นเนี่ยเป็นโครเมียมด้วย คือเนี่ย
ว้าว
ใช่นะครับ แล้วคือเราดูยังไงคือ ข้างๆไม่เคยชนซีลโตโยต้าครบเลยนะ บอกเลยนะ เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวพามาดูข้างหลัง ผมอยากเข้ามาเปิดให้ดูนะ
เนี่ยคุณขาวตี๋สูงเท่าไหร่
สูง 185 แต่ว่า headroom ก็ยังเหลือนะ ผมบอกเลยว่าขาผมยาวมาก แต่ว่าตอนนี้นั่งสบายๆ นี่นะครับ บอกเลยว่า คันนี้คือใครมีครอบครัวเหมาะด้วยนะ ใครมีลูกตัวเล็กอะไรนี้ เพราะว่ามีถุงนิรภัย 8 ตำแหน่งแล้วก็safety สุดๆ ไปเลย เดี๋ยวพามาดูข้างหลัง ผมเปิดไว้รอแล้ว นี่นะครับ คือเวลาเราจะดูชนเราดู หน้าหรือหลังปกติเขาชนกันตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าสติกเกอร์ QC ยังครบอยู่ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คนี่นะ ยังไม่เคยทำสีแต้มสีหรือว่ามีรอยเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยตรงเนี่ยตรงฝากระโปรงนะน็อตนี่ไม่เคยมีขยับจุดอาร์คจุด QC อะไรครบเลย นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูเลย
ค่ะ มีรับประกันอะไรบ้างอะคะคุณขาวตี๋
มีรับประกันอันนี้คือยังมีประกันแบตของ Toyota คือ 10 ปีนะ ระบบ แบตเตอรี่ 10 ปี คือประกันถึงปี 32 ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แล้วก็ประกันไฮบริดยังมีอยู่อีก 5 ปีเอ้ยไม่ถึงอีก 5 ปีมันปี 22 ก็มีถึงปี 27 นะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเดี๋ยวเพชรยนต์เดือนนี้เขามีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย
จริงเหรอ
รีบทักมาเลย JAME
ถึงวันไหนคะ
432 ถึงวันไหนตอบเลยครับ
ถึงวันที่ 11 เดือน 11 นี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ซื้อรถมือสองนะ แถมประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ได้ด้วยนะคะ เป็นประกันศูนย์เลย
นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปดีกว่า บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นแบบ Toyota 60 ปีด้วยนะ เป็นรุ่น limited ด้วย เดี๋ยวให้ดูด้วยนี่ข้างหลังนี่คือแบบ
อ้าวแล้วมีคำว่า GR
มันจะไม่เหมือนคันอื่นนะ ใช่ครับ เป็นแต่ง GR เท่ๆเลยไฮบริดอันนี้ 20-22 โลลิตร ประหยัดน้ำมันประมาณ 1.7 บาทสำหรับคนไหนที่ยังแบบยังไม่มั่นใจอยากจะซื้อไฟฟ้า แต่ว่ามั่นใจมาดูไฮบริดก่อนได้ คันถัดไปนะครับ
อืม
คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน เป็นตัว
อืม
Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับบอกเลยว่าราคาเปิดไปจะช็อกเลย เพราะว่าปีเนี่ยปี 23 เองแต่
จริงเหรอ
ใช่นะครับ ป้ายแดงออกล้านล้านประมาณเกือบล้านสองนะ
อืมค่ะ
แต่ราคาวันนี้เหลือ 769,000 บาท
โอ้
บอกเลยลดไปประมาณ 500,000นะ
ผ่อนเท่าไหร่อะคะ 769,000
อะไรนะครับ
ผ่อนเท่าไหร่คะ
700,000ผ่อนประมาณ 12,000ครับ12,000ฟรีดาวน์บอกเลยดอกเบี้ยรถปีใหม่ๆเนี่ย ปีนี้ปี 23 ปีใหม่ๆ 2.1%นะของ Orico มีไฟแนนซ์จัดให้ถึงบ้านเลยครับ
โอ้ถูกกว่าป้ายแดงบางที่กะ2.1%
เดี๋ยวเราเข้ามาดู 2.1%โอ้โห ป้ายแดงนี่คือมันก็ 2%แล้วเอาตามตรง
อืม
1%ปลาย 2%แล้วมาดูคันนี้ดีกว่า ประหยัดไป 500,000บอกเลยว่า เนี่ยใครที่อยากจะออกแบบเอาติดอะมาออกอันนี้ดีกว่า บอกเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูคันข้างในกันนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูความใหม่กันข้างในนะ อันนี้คือเดี๋ยวเราให้ดูเลย ว่านี่นะข้างในเป็นสีดำจอ touchscreen มีอะไร แอร์แยก dual zone ด้วยนะทุกคน
จริง
พวงมาลัย multifunction แล้วคือตัวนี้เป็นตัว safety ที่สำคัญคือตัว safety นะ มี Toyota Safety Sense ด้วยก็คือ
จะมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาแล้วก็ระบบ Lane Watch
คันนี้ นี่นะครับ เข้าศูนย์ตลอด
นี่ไง มี blind spot นะคะ ก็คือเวลามีรถมาแซงเนี่ย
ใช่ครับผม
เราก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้ขึ้นข้างๆได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ราคา 769,000 นะ ใครอยากได้รีบมาจัดเลย
คันนี้แตกต่างจากคันที่แล้วยังไงอะคะคุณขาวตี
คันนี้แตกต่างคือมันไม่ใช่ตัว GR Sport นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่ตัว GR Sport แต่ว่าเปิดไฟฟ้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราให้ดูกันเลย มีกล้องถอยหลังอะไรครบหมด มีให้ครบนะ
ค่ะ
แล้วคือนี่นะครับผมอยากบอกเลยนะ อยากให้ดูไฟท้ายเป็นของ Coyote Stanley จากโรงงานเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวให้มาดู เดี๋ยวตากล้องซูมเข้าไปดูหน่อยนะครับ นี่ครับ Coyote Stanley นะครับ เราดูยังไง เราดูจากตรงนี้เลย ทุกคน โคเตสแตนลีย์แล้วก็คือเราดูจากน็อตที่ยังไม่ขนาด
อะไรคือโคยเตะสแตนลีย์อะ
ขยับ คือบริษัทที่ผลิตโรงงานโตโยต้าแต่ถ้าไฟท้ายเคยโดนชนแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนเอาอะไรอื่นมาเปลี่ยนและที่สำคัญนะ อันนี้นะ มันปี
ตอนแรกนึกว่าชานมไข่มุกโคยเตะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับใจเย็นนะครับ โอ้ยผมมือเดียวผมก็ปอเปียนิดนึงนะทุกคน <laughs> นี่นะทุกคนคิดว่านี่เป็นที่วางของแต่มันไม่ใช่ ผมปิดนะ
อ่า
มันเป็นที่กันเสือกใคร
ฮะ
ใช่มันเป็นที่กันเสือกพอปิดมาคนมันจะไม่เห็น เนี่ย คนจะไม่เห็นเลยว่า
อ๋อเก็บอะไรไว้บ้าง
ท้ายอ่ะเอาอะไรมาบ้างใช่แต่ฟิล์มมันมืดอยู่แล้วนี่ไม่เออโอเคเรืออีกสองคันนะ
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ อ๋อ
ห้ามพลาดนะ769,000 ปี
อ่า
23 ไมล์
ถ้ามาสมมุติเป็นเด็กจบใหม่อ่ะ ซื้อได้ปะ
เป็นเด็กจบใหม่ถ้ามีสลิปเงินเดือนทำงานเกิน
สวย
1 ปีแล้วก็รายได้ 20,000 บาท รีบทักมาเลย เดี๋ยวผมดันไฟแนนซ์ให้ทุกเคส แล้วก็มีไฟแนนซ์จัด ไปจัดได้ถึงที่บ้านเลย ไม่ต้องมา ไม่ต้องปวดหัว มีจัด
แล้วถ้าอาชีพพี่แบบรับสดอ่ะ
รับสด โอ้โห ทักมาก่อน JAME 432 ใต้คลิปนี้ทักมาเลย บอกเลยช่วยดันทุกเคส โอเค คันถัดไปนะครับ สีดำ แบบคมๆ แบบสีแบทแมนนะผม อันนี้ผมชอบนะ บอกเลยว่าคันนี้เปิดราคาไปจะช็อกนะ บอกเลย Honda Jazz ไม่ต้องซื้อนะ ซื้อคันนี้ เพราะว่าเป็นตัวไฮบริดพรีเมียม safe
ราคาเท่าแจ๊สเลยเหรอ
ฮะราคาไม่ใช่ราคาเท่าพวกซิตี้มือหนึ่งเลย
โอ้
แบบไม่ห่างกันเยอะเพราะว่าราคา 699,000 บาทนะ
อืม
บอกเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะ
อู้
บอกเลยมาดูให้ดูรอบคันเลยนะ ให้ดูรอบคันเลย
ค่ะ
แล้วคือเป็นไฮบริดพรีเมียม safety ด้วย แต่ว่าไมล์120,000แล้ว แล้วก็เป็นตัวปี 21 นะ ใครอยากได้ตัวแบบที่มันมีrooftop อะแล้วคือไม่อยากโดนราคา 700,000 กลางแบบคันนั้นนะ มาดูคันนี้ได้ 699,000 เป็น Toyota 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ มาดูให้แล้วเปลี่ยนฟิล์มให้เราด้วย เดี๋ยวเราเปิดดูเข้าชมข้างในกันนะครับ โอเค ชมข้างในกันเลย อันนี้นะครับ เป็นเบาะแบบสีเลือดหมูด้วยเป็นตัวพรีเมียม สีเลือดหมูตัดกับคอนโซลรถที่เป็นสีดำ บอกเลยว่าเบรกออโต้โฮอะไรมีให้ครบหมดเลยนะ
อะไรคือเบรกออโต้
ก็คือเราสามารถปรับ
อะ
setting ได้แล้วกดเหยียบเบรกแล้วมันดึงเท้าออกจากเบรกก็ได้เลย เมื่อกี้คือมีปรับแสงด้วยทำไมคุณเปิดเร็วจังคุณได้ คุณได้แต่ผมคุณไม่เห็น ลูกค้าไม่ต้องเห็นลงเห็นรถเนาะทุกคน จะซื้อรถมือสองทั้งทีบอกเลยซื้อกับคนมั่นใจ มั่นใจดีกว่า
แล้วดูรถเป็นเหรอคนขายอ่ะ
บอกเลยผมดูเป็นเพราะว่าผมเคยไปเรียนดูรถมาแอร์หลังแยกก็มีให้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
คันนี้บอกเลยว่าตัวนี้คือแบบ safety สุดๆเลย เพราะว่ามีถุงนิรภัย 8 ตำแหน่งนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่ฟิล์มเพิ่งติดใหม่ให้ด้วยนี่นะเพิ่งทำเลยทิชชู่ยัง
อ๋อ
ทิชชู่ยังติดอยู่เลยทุกคน ทุกคน
ดูแลอย่างดี
ทุกคนผมบอกเลยโอเค พามาดูข้างหลังกันมามามาพามาดู พามาดูข้างหลังกัน โอ้โห ตากล้องนี่ยังไม่พูดเยอะแต่ว่าคอเริ่มแห้งแล้วนะ
โทษที
โอเคพามาดูข้างหลังกัน
ทุกคนช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
แทน
เพราะว่าไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดนะคะ ที่ออฟฟิศเป็นกันหลายคนแล้วเนาะ
ใช่ครับทุกคนที่ออฟฟิศเป็นกันหลายคนแล้วนี่นะครับบอกเลยว่าข้างในก็ดีนะบอกเลยว่าน็อตอะไรไม่เคยขยับเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูคือ
พาดูห้องเครื่องบ้างสิคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องใจเย็นก่อนโอเคอันนี้เป็นล้อแม็กแบบ two-tone ด้วยนะ
เดี๋ยวยังไม่เห็นล้อแม็กเลยใจเย็น
มาดูล้อแม็กกัน นี่นะล้อแม็กแบบ two-tone ทุกคนเนี่ยล้อแม็กขัดจนเงาเลยนะอยากให้มันดูแบบช่วงล่างหน่อยไม่มีซึมไม่มีอะไรนะทุกคนเธอเอาเข้าไปดูเป็นปะนี่นะทุกคน
ใจเย็นก่อน
เธอพูดกับฉันก็ได้โอเคเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะว่าเนี่ยซุ้มล้ออะไรเนี่ยไม่มี เดิมๆจากโรงงานเลยนะบอกเลยไม่มีรั่วไม่มีไหลซึม
ดูยังไงอะว่าเดิม
ดูยังไงว่าเดิมเนี่ยคือเราต้องดูจุด QC แล้วเราก็ต้องดูน็อตข้างในนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะชี้นะครับว่าเนี่ยมันยังเดิมจากโรงงานอยู่เลยโอเค แล้วก็เนี่ยช่วงล่าง เนี่ยไม่มีชนไม่มีอะไรนะมีแมงมุมมาเกาะตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้เปิดโปงห้องเครื่องมาแล้วของตัว
เปิดโป
Toyota 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันโอเคอันนี้คือเป็นตัวแบตนะตัวแบตไม่เคยถอดอะไรเดิมจากโรงงานนะน็อตอะไรไม่มีเคยขยับเลยนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวดูน็อตทุกตัวได้เลยห้องเครื่องนี่สมัย
มา นี่จุด QC จากโรงงานยัง
ใช่เจอแล้วจุด QC นี่จุด QC
นะคะ จุด QC ลำดับหนึ่งนี่สีม่วงจุด QC ลำดับสอง นะคะเนี่ยเราก็จะดูตามจุด QC ต่างๆได้นะคะ
นี่นะครับคือสติกเกอร์หม้อน้ำร้อนยังครบอยู่เลยผมบอกเลยนะ ว่าทุกอย่างครบหมดเลยบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้างบนด้วยเนี่ยข้างบนจุดกระโปรงข้างบนนะ
อ๋อ เอาอย่างนี้นะคะทุกคนแค่สติกเกอร์มันไม่พอนะปกติถ้าอยากรู้นะคะว่าเป็นฝาเดิมจากโรงงานไหมเธอดูเป็นเปล่า
นี่นะคือสติกเกอร์จากโรงงานยังมีอยู่เลยเนี่ยสติกเกอร์ห้ามจับแล้วก็ที่สำคัญฝากระโปรงหน้าไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่าเนี่ยจุดระบายความร้อนอะไรยังครบอยู่เลยแผ่นความร้อนอะไรเนี่ยเดิมจากโรงงานเลยนะครับทุกคน
นี่นะคะทุกคนดูแค่จุดนี้ก็พอแล้ว
ครับผมของโตโยต้าเลย
นะคะ มันจะเขียนเลยว่าเป็นของ Toyota นะคะ Toyota ทุกคันฝากระโปรงหน้าต้องมีสลัก Toyota นะคะ
ครับผม 699,000 นะ
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญต้องมีแผ่นเพจด้วย
บอกเลย ใช่ใช่แผ่นเพจต้องตรงกับทะเบียนรถด้วยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับผมบอกเลยนะ 699,000 นะอยากคุยเรื่องราคาก่อนลดไปเยอะมากอะรายไปหลายแสนเนี่ยเพราะว่าออกใหม่นี่1.1 ล้านนะบอกเลยลดไป 400,000 แต่ว่าไมล์ 120,000 ปี 21 ผมว่าคุ้มนะใครอยากได้คันสีดำบอกเลยว่ามาจัดกับผมได้
สุดยอด
บอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดแล้วไปดูคันขาวก่อนดีกว่า ปิดท้ายเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมปกตินะ ไม่ใช่ตัว Safety แต่ราคาเท่ากับตัวดำเมื่อกี้แล้วก็ไมล์ไม่ถึง 100,000 ราคา 699,000 นะ เฮ้ย ขอโทษนะครับ ไมล์100,000 พอดีเลยนะ ใครอยากได้สีขาวบอกเลยนานๆเข้ามาทีนะ เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมวิ่งประมาณ 20-22 โลลิตรมาปี 21นะ
เปลี่ยนล้อให้แล้วเหรอ
ใช่เป็นล้อมิชลินนะครับผมบอกเลยว่าสวยสวยมากๆ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน เป็นรถมีประวัติศูนย์ครบนะทุกคนนี่นะ บอกเลยว่าสีข้างในนี่คือแบบ ปรับไฟฟ้าแปดตำแหน่งฟินๆเลย แล้วก็
โอ้
แอร์แยก dual zone ผมบอกเลยทุกอย่าง ข้างในนี่คือเพดานนี่คือสีดำแต่ก็ยังไม่มีรอยเจอไม่มีอะไร คือแบบมันดู โอเคนะครับ คอนโซลก็สวยเหมือนกันบอกเลยว่าเบาะหนังหุ้มนี้ก็คือยังดีอยู่ แล้วก็ มีจอ touch screen ที่ยังมีสติกเกอร์ ติดอยู่ สติกเกอร์ติดอยู่เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันนะครับ ไม่มีหมกเม็ดโอเค เรามาดู ข้างประตูกันนะครับ นี่นะครับพาไปดูข้างประตูกัน โอเคน็อตอะไรยังครบอยู่ไม่เคยขยับเลยนะครับผม นี่นะครับ อยากให้รีวิวดูใกล้ๆทุกมุมเลยนะทุกคนบอกเลยว่ามีแค่เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นประกันเครื่องเกียร์ทุกคน
อุ้ยตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยเพิ่งสังเกต
ใช่ใช่ทุกคนเป็นที่วางแก้ว
โอ้เรามีที่วางแก้วตรงกลางด้วย
ได้นะครับ ตากล้องอยากดูต่อโอเคที่ วางแก้วตรงกลางก็มีที่วางแขนผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็พรีเมียมพรีเมียมสุดๆเลย
พรีเมียมอ่ะ
ใครอยากได้นะครับ ออกได้699,000 เริ่มผ่อน 12,000 บาทบอกเลยว่าคันนี้นี่คือผมก็ชอบนะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันโอข้างในนี้เขาก็มีแผ่นรองนะครับบายบาร์เรียบร้อยแล้วโอเค เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์อันนี้มีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเปิดดู
ยางอะไหล่มีไหม
นี่นะ บอกเลยว่ามีอุปกรณ์ฉุกเฉิน
อ๋อมีชุดป่าฉุกเฉินครบแล้ว
ใช่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้พร้อมแล้ว แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูนะเซียวมะพร้าวนะครับ
ซีลมะพร้าว
จากโรงงานโตโยต้าเลยนี่นะครับบอกเลยว่าใครดูรถไม่เป็นต้องดูตรงนี้ก่อนเลยนะเซียวมะพร้าวดูว่าหลังเคยชนมาไหมผมบอกเลยว่าซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับคนที่เชื่อใจ แล้วภาพ ทักผมมาเดี๋ยวผมพามาดูรถที่เหมาะสมกับคุณพี่
ว้าว
แล้วก็รถที่คุ้มที่สุดรถน่ะมีทั้งหมดหลายคันแหละมีเป็น500คันแหละ แต่ว่าผมจะเลือกคันที่คุ้มที่สุดให้กับลูกค้าของผมนะโอเคเรามาดูต่อกันรีบทักมาเลยนะ JAME 432 แถมประกันฉุกเฉินแล้วก็ประกันเครื่องเกียร์ด้วย
ถึงแค่วันที่11นี้นะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ก่อนรถเราออกไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าเรามีบริษัทชั้นนำที่มาตรวจนะครับ เป็น third party ชื่อว่าชิคเป็นบริษัท รับรองจากมาตรฐานเยอรมนีตรวจทั้งหมด 274 จุดไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม รับประกันคุณภาพเกรด A นะครับ ที่เพชรยนต์แล้วก็อย่าลืมทักมานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เจอกันนะครับ